สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับ วันนี้รายการ Hyper Game TV ผม กับ Noppaton กับคู่หูชื่อแทน
สวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ และ We Love MC นะครับ ก็แต่ว่า เซิร์ฟนี้มันเพิ่งเปิดอาจจะยังมีปัญหา lag เพราะไม่มีโคโลเนี่ยครับ วันนี้เราจะมา เอาชีวิตรอดในวันแรกกันนะครับ โอเคนะครับ เอาแอปเปิลมาจากไหนอะ
โอเค เจอตกอยู่ครับ
เออเนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มและ
อย่างแรก step แรกตัดไม้
ตัดไม้ <coughs> ตัดไม้เอาของครับ
ตัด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 
เพื่อจะทำกล่องครับ แล้วก็ตัด
ลืมไปเรายังไม่มีที่อยู่ครับ
การตัดที่ดีควรตัดให้หมด คุณคิดยังไงครับกับการตัดไม้
ไอ้เสียเวลาตัดเลย
โอ้อันนี้ไม่ต้องสนใจครับ too many item เฉยๆครับ ไม่ต้องสนใจครับ ผมไงวันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ โอเคครับ ไม่ต้องสนใจครับ ส่วนของที่อยู่ในนี้ผมก็ craft มาอยู่แล้วครับ เออ craft มาก่อนนี้ก็ไม่ต้องสนใจฮะ โอเคครับ อันนี้ได้36ครับ ครับ crafting table วางอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ได้อย่างนี้ เอาอันนี้ วางไม้ วาง wooden plank สองอันวางแนวตั้งจะได้ stick อันนี้เขาก็คงรู้กันอยู่แล้วแหละนะ คุณแทน
ฮะ
เขารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมวิธีการ craft เนี่ย
อ่ะฮะ
โอเค มา เรามาเริ่มเล่นกันเลยมา ไป
สักครู่นะครับผมกำลังหาแอปเปิลอยู่
ไอ้เหี้ยจะมืดแล้ว
อ้าวเฮ้ยไม่มีที่อยู่แล้วจะอยู่ตรงไหนล่ะครับคุณไปดิ
เอา เอาแล้วเอาแล้วเอาไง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 
ไม่อยู่แล้วขอมุดใต้ดินแล้ว
โอเคแม่มึงผมเจอถ้ำแล้วเจอถ้ำแล้วตามมาตามมา
ไหนเอ่ย
เจอถ้ำแล้วเจอหินแล้วเร็วเร็วตามมาตามมา
ไอ้มันจะมืดแล้วเดี๋ยว creeper เดินมางานเข้าเลยครับคุณ
ช่างสิ
ผมใช้ texture pack last day สุดยอดน้ำเขียวหมี ขนลุก
อู้ไก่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 
เฮ้ยไก่ตัวอะไรวะเนี่ยไก่หุ่นยนต์
เออในกรณีนี้คุณแทนเขาใช้ Texture Pack Last Day อยู่
เฮ้ยไก่เอาของมา
ไก่ก็เลยอาจจะเป็นรูปทรงแปลกๆ
ไก่
จากของเราที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันหน่อย
ไก่เฮ้ยมืดแล้ว
โอเคครับ เรามาเริ่มการเอาชีวิตรอดในคืนแรก
ทำไงดีอ่ะ
ไม่การชีวิตรอดในทีนี้ไม่ได้หมายถึงเอาชีวิตรอดในกลางวัน เอาชีวิตรอดในตอนกลางคืน
เฮ้ยถ้างั้นผมขออีกแป๊บ ทำกั้นก่อนนะ คุณครับหายไปไหนแล้วครับ
ผมกำลังจะไปหาหินครับ
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเอ่ย
ได้อยู่ อ๋อ ผมกำลังจะไปหาหินครับ ลืมไปครับ ใช้TS3อยู่ อู้ skeleton เกิด
มา ผมทำบ้านอยู่แป๊บหนึ่งนะ
คุณแทนครับคุณแทนครับมาอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยครับเร็วครับ
ไอ้ยะ
ผมชักกลัวและวังเวง
ไม่ว่างครับ ไม่ว่างครับทำบ้านอยู่
ถ่านหินมันอยู่ไหนเนี่ย
เอาถ่านหินจากไม้ก็ได้นี่ครับเอามาเผาเลย
กาซอมบี้
ช่างมันเถอะ
<laughs> ว้า skeleton ฮ่าฮ่าฮ่า
ตอนนี้คุณ Noppaton ก็กำลังตายอยู่นั่นแหละ
skeleton ฮ่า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  อู้เจอแกะ
ใครเจ
เจอแกะ
อสโตนแล้วบอกด้วยนะครับ
ครับครับผมไม่เจอเลยครับ
โอ้อะไรวะ เร็วครับเข้ามาเร็วเร็วเร็วปิดด้วยปิดด้วย หลบสิครับคุณหลบมาสิเอ้ยอันเลย
โอเคครับ
มองอะไรไม่เห็นเลยคุณมองเห็นผมไหม
ผมมองเห็นคุณโอเคโอเคครับแป๊บนึงเรามาทำที่ขุดก่อน
เฮ้ย ไก่ออกมาด้วย
ทำที่ขุด
คุณ
ทำที่ขุดก่อนแป๊บไม่ต้องเรียกคุณครับคุณเป็นน้องผมต้องเรียกว่าพี่ครับ
ไก่ เนี่ย
โอเคโอเคขุดพื้นดินก่อนเผื่อเจอหิน จะทำเตาเผาแล้วเดี๋ยวเอาทรายมาเผา อุ้ยเจอ หินแล้วนี่เจอหินแล้วนี่ขุดหินมาเลยขุดหินขึ้นมาเลย
ทำเป็นบล็อก stone ได้ปะเนี่ย
cobblestone ได้เอาทำได้มาก่อนมาก่อนมาก่อน
โอเคผมขึ้นแล้วนะหนึ่งสองสามพึบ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 
craft เลยครับ craft เลยครับเตาทำเตาผิงก่อนเลยเร็วเร็วเร็ว
ทำเตาผิง ได้เตาผิงแล้ว
โอเคเอาไหมผม โอเคดีมากมาที่เหลือผมจัดการเอง โอ้ยผิดอันผิดอัน
โอ้มองเห็นแล้ว
โอ้ยผิดอันผิดอันผิดอันต้องขออภัย
คุณวางสลับได้อีก
<laughs> ก็กูร็อกอะแต่ในกรณี
โลกจิต
นี้มันไม่ควรจะใช้คำนี้ครับโอเคครับ ระหว่างนี้เราจะใช้ผมจะไปหาไม้คุณแทนตามผมมา
สักครู่ขอเอาหินก่อนเลยครับ
จะไปหาไม้นะแทน
อ๋อ โอ้น่าจะเล่นแมปก่อนล้างเนี่ยมันเข้ากับบรรยากาศดีเลย
คิด อีกทีไปวันไปพรุ่งไปตอนเช้าดีกว่าเจอ creeper
แล้วพี่ Noppaton หายไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างบนเอออยู่ข้างบน
เฮ้ยไฟดับ
กรีดเป็นผู้หญิงไม่ได้
ฟาเล่น อ๋อถ่านหาย มองเห็นแล้ว
ไก่ไก่ไก่
พี่ก็เอาไปหมดเลย
โอเครอก่อนรอก่อนรอต้องรอตอนเช้าตอนนี้ยังไม่ถึงเที่ยงคืนเลยโอเคมา
พี่เตพี่ Noppaton ขอไฟหน่อยผมจะไปแปะข้างล่างหน่อยให้ตึกสูง
เสียใจมีแค่นี้เสียใจ พี่มีแค่นี้ตอนนี้เดี๋ยวขอไปหาไม้ก่อน
เปลว ผมมีไม้อยู่ประมาณ42 อัน
เอา craft ก่อนเลย craft ก่อนเลย craft แล้วเอามาให้แล้วเอาไปเผาเดี๋ยวไปตัดไม้ทำเดี๋ยวไปตัด
แล้วเล่น ผมมีไม้เหลือประมาณไม่กี่อันนี้
โอเคงั้นอยู่ไปก่อนนะเดี๋ยวมา
อ๋ออย่าไม่ใช่อยู่ดีๆ creeper เดินเข้ามางานเข้าเลยครับ
สนุก สนุก
สนุกอย่างไรครับ ตายคาที่เลยแล้วแหละ
สนุกมากเลยครับ อู้ตอนนี้เจอเขียวๆอยู่3ตัว
สนุกตรงไหน
สนุกแน่ๆ
มา
ไม่ต้องห่วงมาอยู่อีกฝั่งนึง
อ๋อนึกว่าอยู่ใกล้กันเดี๋ยวตายไปดี
ตัดไม้อย่างเมามัน
ตัดไปตัดมาเจอ creeper เปิดตู้มเกิดเป็นกบคันเรียบร้อย <laughs>
ไม่แป๊กแป๊กนะ ผมว่าตามความคิดแล้วน่าจะแป๊กนะ
อู้มีแขกมาต้อนรับซอมบี้แมงมุมหุ่นยนต์
เห็นเขาว่าพอ Minecraft 1.2 ออกมานี่ซอมบี้จะพังประตูได้ ไม่ต้องกรี๊ดถึงขนาดนั้น
<laughs> ผมตายแน่
ไม่ต้องกรี๊ดขนาดนั้น
ตอนนี้ผมใช้ texture pack เห็นแมงมุมเป็นสีแดงๆ <laughs> เห็นด้วย
โอเค โอเค ตอนนี้เห็นแทนยืนอยู่บนหลังคาบ้าน
เห็นพี่เติ้ลด้วยแหละ
โมโมโม
เห็นเนี่ยนั่นน่ะยืนตัดไม้หัวแดงๆอย่างนั้น
โอเค งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวไปหา โอเค มาแล้ว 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 เปิดประตูให้หน่อย เปิดประตูให้หน่อย
อ้าวแปะ
โอ้
คุณแมงมุม
โอ้ เจอแกะ เฮ้ย แมงมุม ระวัง
เออ
มันจะเข้าไปข้างบน
เฮ้ยขึ้นไปบนหลังคา
ข้างบน
เฮ้ยมันมาแล้วช่วยด้วยเอ้ยไปไกลๆโดนท่อแป๊กตีอะสิฮ่าฮ่า
โอเค
มันปิดรูเดี๋ยวซอมบี้เอ้ยเข้ามาแล้ว
ตอนนี้โอ้ย
อีอะไรปะ ไอ้สอนได้ตังค์ด้วย
เดี๋ยวแป๊บมึงนะ ได้ตังค์ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวระหว่าง เดี๋ยวทำทัดทำทางเผาถ่านเอ้ย <laughs> ถ่านหินเพิ่มก่อน
ลิ้นพันไงปะครับ
<laughs> พันจะบอกไม่ถูก โอเค เดี๋ยวมา เดี๋ยวมานะ
ผมได้หัวสมองมาแล้ว เฮ้ยซอมบี้ตามหลังคุณอยู่ผมจัดการให้ยายไม่ใช่ดิ skeleton เอ้ยมองผิดอีกที
โอ้ โอเค
เฮ้ยผมได้กระเป๋าด้วย
ได้ตังค์ 28อ่ะฮะอ่ะฮะ
อ๋อกระดูก
โอ้โห
เฮ้ยอะไรยิง
มาก็ไม่บอก
อ๋อ โอ้ my god มันเยอะเกินกลับเข้าบ้านก่อนแล้วไม่อยู่แล้วเอ้ยแกะได้ยินเสียงแกะ
ใช่ ใช่แล้วครับ ผมเจอแกะได้ขนแกะมาเพียบเลย
ตัดมาเลยว้ายฆ่ามันเลย นี่ได้ผลแกะแล้ว โอ้ยแกเอ้ยอยู่นิ่งๆสิครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่นิ่งๆโอ้
สู้เขาสู้ต่อไปคาเกชิ
ฟาคีเปอร์ผมวิ่งไม่ได้อ้าย
โชคดี
เอ้ยออกไป อย่ามายุ่งอ้าว
ได้เสียงมันมีใครสักคนกำลังระเบิดตาย
ผมตาย น่าถามมากเลยผมเองแหละ
อ่ะฮะ หาขนแกะมาเพิ่มเร็วหาขนแกะมาเพิ่มแล้วทำเตียง
เจอของดี ผมเจอของดีเข้าให้
โอเค ตอนนี้ก็จะเช้าแล้ว
วายแล้วก็มีแขกอยู่ตามผมมาเต็มเลยขอเข้าบ้านก่อนแล้ว หาอะไรมาดีกว่า
ประตู โอเค เนาะผมขอสลีปก่อนนะ
โอ้ มีเบอร์อีกอันหนึ่งไหมอะ
ไม่มี ไม่มี มี
ผมมี iron อยู่ประมาณ6อัน
โอเคเดี๋ยวออกไปหาเอาแกะให้
เอาแล้วเตาผิงอ่ะ
ก็ไว้อย่างนั้นแหละ
อ๋อเตาผิงอยู่ใต้ดิน ลืมไป
มันโหดดี เดี๋ยวตอนเช้าเก็บกระดูกมาด้วยนะ
นะฮะผมมีกระดูกอยู่แล้วนี่ไง เฮ้ยไก่
และแล้ววันนี้ก็ผ่านคืนแรกมาอย่างสมบูรณ์ โดยรอดชีวิตหรือเปล่าวะ ขอตัวสักครู่ โอ้โห อันซีนะเนี่ย หิว โอ้โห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 โอ้สู้บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้วโอ้โหโอ้โหเอาไปเถอะ โอ้ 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 มันช่างทรมาน อ้า กูไม่เอามึง
เออ ทำไมเงียบจังเลยครับคุณ
กูไม่เอามึง creeper
เออโชคดีนะครับคุณ
ไม่เป็นไรผมไม่ตาย
โอ้อะไรวะ
I will survive
ไอยูเซอร์ไวไปมาไทย
ส่วนตอนนี้ผมเจอถ่านหินแล้ว
อือฮึ ถ่านหินขุดมาด้วยนะ
แทนฝากหาเนื้อให้หน่อยดิจะหิวตายละ
วอตอะ ผมก็วิ่งไม่ได้เหมือนกันละนะ
อือฮะ
เฮ้ยไก่ yes
ฆ่าไก่ให้หมดเลยแล้วเอามาเผา
ฮ่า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  เหนือกิ้งก่า <laughs> ผมไม่ได้พูดนอกเรื่องนะเนี่ยเป็นผมว่าเทสแบบผมแบบ
ไม่นอกเรื่องหรอก Texture Pack Last Day มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
อ่ะฮะเฮ้ยไก่ วายมีแขกเฮ้ยขึ้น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 
เจออะไรอ่ะ เจออะไร
อย่าดูเลยป่ะ เจอถ้ำลึกเลยอ่ะ เจอถ้ำลึกกันไปเลย
โอเคกูเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแขกแล้วเห็นแขกแล้ว มีเนื้อไก่ไหมเอาไก่มาเผาก่อนเร็ว
<laughs> บอก ผมเผาอยู่เนี่ยว้า ขอเข้าไปโอ้ย เอาเนื้อไก่หาย
การแข่งขันเอาชีวิตรอด มันคือการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น <laughs> เผาต่อไปเรื่อยๆได้ถ่านหินมาเพียบเลย
โหอะไร
เอาล่ะครับ ถ้าไม่ว่าอะไรวันแรกขอจบเพียงแค่นี้แหละครับหรือว่าเอาต่อดี
ต่อได้เลย
ได้
กำลังมาเลยคุณ
ได
ไอ้แก้บ้าแกตาย โอ้
ได้หิมอันหนึ่ง
จะมาทำอะไร ผมเจอแกไอ้เจอขนแกะ3 อันแล้วยี่
โอเค และวันแรกขอจบเพียงแค่นี้ครับ โอเคขอจบก่อนขอจบก่อนโอเคแค่นี้แหละครับ
โม